สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PETER KP วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับผม เฮ้ยคุณผู้ชมอะไรอะตาแดงๆในเกม มายคราฟ นะครับผม ลืมแนะนำจนสุดทางเมื่อกี้ ขออภัยด้วย เฮ้ยเหมือนตรงนี้มันจะเป็นเกาะ เฮ้ยทุกคนตัวอะไรเต็มไปหมดเลย มันกำลังมุ่งหน้ามาทางเรา เดี๋ยวเรา ตัดทางเดินออกก่อน โอเค เฮ้ยนี่เหมือนมันจะเป็นหินเหรอหรือเป็นทราย อ๋อมันเป็นทรายคุณผู้ชม ดูรอบๆเรามีแต่ เราจะรอดไหมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลัดล้อไปตามนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ ผู้ชม จัดการกับตัวนี้ก่อนอย่ามาลุมก็แล้วกัน มาทีละตัวเข้ามาทีละตัวเรื่อยๆขอแค่ห้ามลุมนะ เราไม่มีอาวุธนะเราเพิ่ง มาถึงปุ๊บก็กลางคืนเลยเฮ้ย เก็บ เอ้าไม่มี ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เราจะขึ้นไปข้างบนกัน แปลงทางก่อนนะฮะแปลงทางก่อน เฮ้ยตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้เหรอคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำ อยู่บนต้นไม้แหละก่อน พอถึงแจ้งแล้วค่อยลงไป มันน่าจะตามเราขึ้นมาไม่ได้นะ ทำไมต้นไม้สูงจังวะ โอเค <coughs> อยู่บนต้นไม้ก่อนจังหวะนี้ เก็บไม้ไว้สร้างบ้านดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ โหลดลงไปสี่หัวใจเลยเมื่อกี้ ตัวอะไรวะ ขึ้นมาได้ไงวะ อุตส่าห์ขึ้นสูงแล้วนี่มันขึ้นมาได้ยังไง ลงไปข้างล่างดีกว่า ทำไมเราเดินช้าจัง อ๋อ เก็บต้นไม้ไหมวะ มันกินได้ไหม ทดสอบกันนะ อ๋อ กินได้เฉย มันเป็นผลไม้นะคุณผู้ชม เนี่ย ช่วยเพิ่มหัวใจด้วย โอเค อร่อยดี โอเค เฮ้ย คน มาอีกแล้ว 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 เฮ้ย มันหายตัวได้อะ เขาว่าอยู่ เหมือนมันจะมาทางน้ำด้วยนะทีนี้ นี่ก็จะเป็นป่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปตรงบ้านที่เราสร้างไว้ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้เองเหรอ เรายังสร้างไม่เสร็จเลย ต้นไม้มาจากไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวโดนจัดการก่อน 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 อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ นี่ เฮ้ย ได้มาเยอะเลย ขอเพิ่มพลังก่อนแล้วกัน ดูดิมันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ตรงนั้นก็มีคนสร้างไว้เหรอ หรือว่าตรงนี้จะไม่ใช่ของเราอะคุณผู้ชม เฮ้ย มีคนมาสร้างไว้เหรอ เดี๋ยวลองพังดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย แมงมุมทุกคน แมงมุม เฮ้ย 2 รุม 1